ໂອ້ ໄດ້ເທົ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ หอย พอได้ออมอยู่ได้นี่ สบายดีพี่น้อง ป้องปายหมดทุกคนทุกคนเนาะ ทั้งภายในประเทศและนอกประเทศ กะมื้อนี้ก็ทางช่องวิถีชีวิตบ้านนอกสิพาพี่น้องมาขุดหอยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็หายหน้าหายตาไปโดนเป็นเดือนแล้วเนาะ อ่าบ่ได้เห็นหน้าเห็นตา มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง อ่ามาขุดหอย เพราะยามนี้บ่มันน้ำแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในสระน้ำแห้งแล้วก็ขุดได้ขุดเอา ก็มารอลุ้นนำกันว่าจะเอ่อจะเป็นอะไรเนาะ สิได้หลายได้น้อย จะได้มีจ้ะวะ โอ้ยากปานนี้พุ่นน่ะ โอ้ หอยขมหรือว่าหอยจูบเนาะแม่นบ่
แม่นแหละหอยจูบ
จูบ โอ้ได้แกะกันเนาะ นี่ก่อนเป็นสระเนาะพี่น้อง สระปลาน้ำแห้งแล้วก็ดังได้ขุดออกแล้วหอย
อืม
เมื่อวานก็มาขุดแถวนี้แหละ
แม่น
ตุ้ยดีขนาดนี้นี่
เด้อหอยนะ มุ้งมุ้งมีน้ำ
เอาส่วนเขาดิส่วนของเราจัง
เอาส่วนหน้าหอย
โอ้บ่แข็งแล้วบ่มีฝนช่วงนี้เนาะ
มันเหนียวก็ทำบ่ได้
คันฝนมาแล้วมันก็โอ้บ่ตายง่ายเนาะหอยเนาะ
มันเข้าง่ายเลยมันจำศีล
หอยจำศีล
ตัว
เจอแล้วพี่น้อย ตัวบักใหญ่ โอ้สวยสิได้
ใส่ถุง
บ่แม่นเรื่องง่าย
เรื่องมีตีมเอา
เอามารอลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้ ขุดไวบ่นี่
มันเหนียวเนาะ
ดินมันแข็งมันเหนียวไอ้นี่ เขาเอาส่วนนะขุดนะ เอามีดจิ้ม
น่ะ
เจอแล้วปะโอ้หลายอยู่ ขุดมันแห้งแล้วนะ
อืม อาจารย์ว่า
ฮะ ปาดพี่น้อง สวยสิได้สำนี่มันของง่ายนี่ ขุดจนเมื่อยละ ดินมันแข็งพี่น้อง หูกระปูเว้ย มาหูกระปูเนาะ
บ่รู้
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ขุดไปเรื่อยๆพี่น้อง สิได้หลายบ่มื้อนี้นะ แห้งแล้งบ่มีฝนเนาะโอ้เบิ่ง ดินก็แตกเบิดเลยนี่
ตัวบ่ตัวนี่
หึมีอยู่วะ ตุ้ยดีเด้น้ำนี่ หอยจำศีลพี่น้อง
นี่
อันนี้ก็ได้มาแล้วไปล้างล้างแล้วก็ แต่งกินเลยนี่ บ่ได้มีขี้ต้ม
บ่ได้แซ่
บ่ได้แซง
นี่โอ้ยนี่เจอละ
โอ้มันอยู่แถวนี้เนาะ
มันโฮมเด้มันขึ้นวางก่อนเอามีดมาค่อยก่อน
อืม มีดวะ ไปซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย เสียงนกฮ้องเจ๊บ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  เอามีดนะ หึ มันจะแถวนี้บ่
อ๋อ
โอ้ยไปตัดไหม
อ๋อ
ขอแกะนะมันอยู่ตรงกันเลย
อยู่นำกัน
ตัวใหญ่ดีเลย อยู่ตรงกันบ่
อันนี้เอาไป
ใช่ ตัวอย่างนี้โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คือตัวงูนี่แหละ
ฮะตัวอย่างนี้ โอ้
นี่
ฮะโอ้อึ่งพี่น้อง
อื
โอ้อึ่ง
ม เอาอ่ะ
โอ้ อึ่งมันฟังดินเนาะ มันจำสิ้นคือกันอึ่ง ปล่อยเนาะ
วะบอกก็ปล่อยแล้ว
อืมอึ่ง อึ่งจำสิ้น
เนี่ยคือตัวงู
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยรีแท่นี้เด้อ บอนเย็นๆนี่ โอ้มันจำศีลนะ ปล่อยนี้เด้อ
มันคืออ๋อมันคือว่างู
อ่า อืม แล้วบนเจนนี่แหละ โอ้ได้เท่านี้แหละพี่น้องหอย พอได้ออมอยู่ได้นี่
ดินเหนียว
อืม นี่น้ำซึมอยู่ได้นี่ วันยามนั้นก็เลาะใส่เบ็ดแถวนี้แหล้วนี่ บรรยากาศพี่น้อง ลองเบิ่งขวยไป หญ้ากับบุมีพี่น้องแห้งแรงหมดนะ อ่าพี่น้องผลของการ มาขุดหอยขมหรือว่าหอยจูบเนาะ ก็พอได้ออมพี่น้อย นะ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเลย อ่าพอได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้รับแจ้งเตือนใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้พอสำนี้คลิปหน้าจะค่อยพอกันไหมพี่น้อง สบายดี